มาฝากย่า กินเยอะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกค่ะ
เบิ่งวัดเขาเจ้าสิไปเฮ็ดบุญนะ ครับ
ค่อยเลยว่ายกเลิก ค่อยคั่วแล้ว แต่ว่าหั่นตาดีได้ตาร้ายเสีย ค่อยบอกไปก่อน
กิน กินโลด
อันนี้บอกแค่พอน่ะบอก เอา แม่ พอเราออก
โอ้ย
เอ้า กินได้หรอบ่
กินได้แล้ว
อ้าว คั่วเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นอะไรเนี่ย
ไว้แท้เดี๋ยวนี้
เป็นอะไร
ก็บอกตาดีได้ตาร้ายเสีย ข่อยก็บอกอยู่
เนาะ
เขาคั่วแล้ว เป็นยังไง
เนาะ
แซ่บอยู่ หักบ่คือสดเลยเนาะ
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอัด
คั่วปีแล้วเว้ยเนาะ
แต่ว่ามันอ่อนอยู่ตอนอัดนะ
อ่อนอยู่ พอดีใส่หม้อ
อันนี้ค่อยคั่ว
แต่เอาเฮาช่องฟรีซไว้
ที่สมๆ จังน้อย
เออ พอดีละ
แซ่บอยู่เด้
หลาย
แซ่บอยู่
ยาระบาย กินหลายเป็นยาถ่าย
เมื่อวานเรากินไม่เห็นเป็นไรนะพูดเนาะ กินทั้งวันเลย
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ข่อยกินแล้วบ่เป็นหยังดอก
พอดีที่บอกว่ามื้อนี้เขาเจ้าบ่ได้มาเฮ็ดเวียก
บ่
เออ ให้ลูกเสือเราเฮ็ดโลด ตอนนี้ฝนบ่ทานเขาแล้วเนาะ เออ บ่ต้องห่วง
ฝนไม่ได้เฮาแล้วเนาะ
พอดีลุงเราเอารถไปเข้าศูนย์
เออ
เออ มื้ออื่นเราสิไปกกอก เออ แต่ว่ามื้อนี้ไปเอารถไปเข้าศูนย์กลับขึ้นมาแล้ว เราก็สิไปเบิ่งวัดที่สิไปเฮ็ดบุญ
ไอ้มืดก็บ่ได้มาวันนี้
บ่ได้ตื่น
อย่าว่าบ่ได้มา เฮาบ่ทันได้ตื่น
บ่ทันได้มาดอก ยังบ่ตื่น
ดอกหลานเจ้าหั่นติ
อย่าถามหา
เออ จบข่าวอะ
อันไปเคาะฝาบ้านก็บ่ลุก ลูกชายคอย
บรรยากาศมันได้เนาะ
ลูกชายคอยนี่ล่ะ
บรรยากาศมันดี
บรรยากาศมันได้ ให้มันพักซะ
พักผ่อน อันนี้พักผ่อน พักผ่อน มื้อพุ่นละ เพราะว่ามื้ออื่นมันก็จะไปกกอก ไปธุระอีก ลูกชายเจ้าอะนะ อันนี้มาบอกข่าวไว้ก่อน
ฮะ อะไร อ่ะ ลุงเสือกันเนี่ยอันละ <laughs> บ้า มาฮอดแล้ว ถึงกับตะลึงแล้ว ไม่ได้มาหลายวันแล้วป้าไทยบ้าน ทำไมเร็วจังเลย ปู่ก็ออกมายางได้แล้วบัดนี้ ป้า ไวเถอะเนาะเฮ้ย ไวเนาะ ตีฝ้าตีหยังเรียบร้อยแล้ว เอาไปนอนได้แล้วบ่ปู่นี่ เข้าไปนอน โอ้ย ยังติดฝ้าอีก ติดฝ้าอีก นั่น ปู่ก็มีเห็นลายมือ มื้อนี้ก็เอามาแล้ว เมื่อวานนี้ฝนตกแฮงอยู่บ่ปู่
ตลอดเลยครับ บ่แห้งฮะ
เบิดมื้อบ่
ตกตลอดเลย
เออ โอ้ย หมากยม ป้า ดก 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 มะยมส้มหรือมะยมหวานนี่ โอ้ มาเห็นถึงกับตะลึงบ้าน เออ เจ้าคือไวแท้ กว้างขวาง
เห็นไอ้วิวเก็บปลาโถยอด
เก็บเห็ดเพาะบ่
แม่นบ่
เก็บเห็ดเพาะบ่กกอกบ่
เดี๋ยวดิมื้ออื่นสิ
ได้เลย
อันผักหวาน
เก็บผักหวานบ่
เห็ดเพาะบ่อยากดอก
ไปเก็บผักหวานเฮือนป้าดาบ่
ไปเก็บอยู่หน้านั่นทั้งคู่
เพิ่มหนึ่ง
เทิงผู้บ่ดอนหน้าเล่า
บ่ได้บรรยากาศเนาะ ผู้ใดสิไปเก็บอยู่เฮือน เก็บอยู่เฮือนบ่ได้บรรยากาศ
ออนไลน์เด้อ
อยู่หน้าเขาบ่
ไปเก็บต้นสองต้นแล้วว่าเอาอยู่เฮือน เอาเก็บไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวต้นลูกไปเก็บผักหวานมาฝาก
เก็บผักหวานอยู่กกอก
ใส่ละปูไปใส่ละ เมื่อกี้ก็เห็นนางอยู่
เข้าบ้านแล้ว
เอาต้องเข้าบ้านไปแท้
ย่านเจ้าทายแล้วเนาะ
โอ้
เร็ว
พ่อใหญ่นี่
มาเลย
แต่สัมภาษณ์ย่าอยู่
เร็วเนาะยาเนาะ มาวันนี้ละป้าแล้วบ่แล้ว
แล้วบ่แล้ว
แล้วบ่แล้ว ปิดฝาปิดหยังบ่แล้วบ่
แม่น
ฝนภาษาเขาเนาะยาเนาะ มีซีรีส์แล้ว
เอาเห็ดเพาะมาส่ง
ฝนก็เซา
ฝนก็เซาแล้ว บัดนี้เตรียมโต เตรียมโตต้อนรับ มา หนาวไปแล้วบัดนี้
เอาขึ้น
เตรียมโตต้อนรับ ฮ้อนตับแตกบัดนี้
ฮ้อนตับแตก
อันเห็นฝนมิด เห็นฝนตกตอนอันหลังคายังไม่มุงแต่เจ้าหลานนาเนาะยาเนาะ
โอ้ย
อันนี้เพิ่นมุงแล้ว แล้วใครแน่
ยังหั่นน่ะ
แม่น
ตกธรรมดาก็
กำลังเว้าพื้นพอดีเนาะ รถซุมเจ้ามาแหม
บ่ๆ นั่นเลย
โอ้ เจ้านี่เลยนิสัยบ่พื้นเนาะ
ภาษา เบิ่งในเด้อ ในลงในไลน์
เบิ่งอยู่ เขาเบิ่งตลอด ซุมเพิ่นแหละบ่เบิ่งนั่น
เดี๋ยวนี้เลยใหม่ๆ
เดี๋ยวนี้แหละ เขาอ่านเมื่อกี้นี่
เหลือเจ้าเท่านั้น
อ๋อ
เฮ็ดหยัง
มีหยังวะ
อีหยัง
เบิ่งไลน์กลุ่มกันนะ
ปิ๊งปิ๊งมาดูแล้วเมื่อกี้น่ะ
อ้าว อ้าว อ้าว
เบิ่งกับแม่
โอ้ย ข่อยเลยไปเห็นยานาง จะได้ยานางเด้
เหลือภาษา
อันหยังก็จะได้บ่
จะได้ยานาง
เออ
ได้ยังไปเอา ไปขอ
ยาง
เดี๋ยวได้ดึงลงมา
อยู่นี่เด้อจ้ะ
แล้วเราดึงลงมา ห้างเทืองเฮาหาเก็บขี้เหล็กเลาะมือ
นั่ง
หาเก็บผักขี้เหล็กเลาะมือ
อัน คือบ่ขึ้นเอาให้เพิ่นนี่
นี่เป็นเพิ่นนั่นน่ะ ไปขอเฮือหลังนะ
บ่ เดี๋ยวฉันนะสิ
ถ้าเราไปขอเฮือหลังนั้นยา
เออ ผักเน่าก็บ่มันป่งหรอก ของบ่ได้เอาเกลือ
หาเก็บผักขี้เหล็กเลาะมือ
อุ้ย หากับไปจีโอ้ย หยังนั่นเก็บได้อยู่
บ่ บอก
หาก็มีฝนมาเนาะ อยู่เดินแป๊บเดียวหั่นล่ะ โอ้ พวกสร้างใหญ่พากันมาสำรวจงานยางใหญ่ตัวนี้
ก็เก็บยานางกันเด้อ
เจ้าเฮ็ดหยังเด็ก แกงหน่อไม้บ่ จ้า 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 เมื่อกี้ปูเลาะสำรวจเด้อ ปูยิ้มไปเปื่อยอยู่ กำลังเว้าพื้นไอ้ซี่พอดี เราก็มาฮอดพอดี ตายยากอะ
เจ้าว่าพื้นข่อยบ่
ว่าพื้นตัว เจ้ามาสวยเนาะ เจ้าแล้วพาไปว่าพื้นเนาะ
เจ้ามักบอกพื้นเด้
เป็นหยังคือบ่ไปวัดมื้อเช้าน่ะ
ฝนตก
โอ้ย
พอบอกแล้วว่าฝนตกข่อยบ่ไป
ขี่ตัว ข่อยขี่ผ่านข่อยบ่เห็นตกเลยอยู่หน้านั่น
จังแล้วข่อยตื่นขึ้นมาเท่าไหร่วะ
โอ้ยกลางคืนตกแห้งอีหลี
ตี 5กว่า ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่
เพราะว่าไปเคาะเด้อฝนตกแห้งแท้
มันจอแล้วข่อย เออมันยังสวดๆอยู่อะนะตอนตี 5กว่า
กลางคืน น้ำเลาะทางจนว่า
ตี 5กว่าข่อยยังฝนมันยังตกแห้งอยู่ข่อยก็เลย
เมื่อเช้านี่วันพระพร้อม
เบิดแล้วล่ะบัดนี้
เนื้อแดดแล้ว
มื้ออื่นพุ่นละก็สิมื้ออื่นพุ่นละก็สิได้บ้านเบิดฝนแล้ว
เอาเจ้าไปตั้งไว้
โอ้ยก็ว่าท่าหยาหยาผัดไปแล้ว
คือพากันอ่าน อย่าง อันนั้นแท้
โอ้
นานๆได้มาขอหน่อยขอหน่อย
อืมสวยมากเร็วมากเลยไวไว
ไม่น่าเชื่อนะฝีมือ
อืม
ลุงช่าง
ฝีมือทีมงานลุงช่าง เพราะเป็นทีมงานเขาทำด้วยกัน ลุงเสือบ่าวมืดแอดชิด ลุงช่างนะคะที่ทำด้วยกันสี่ช่างใหญ่ บ้านลุงบ้านปู่ย่าก็ คือ ด้านบนเมื่อก่อนก็จะเป็น สองชั้นเนาะปลวกมันก็จะกิน แล้วก็เลยรื้อลงมาทำใหม่ก็สวยกว่าเดิม ค่ะก็สวยกว่าเดิมเนาะถ้าไปจ้างช่างก็หลายหมื่น อันนี้ลุงพาทีมช่างมาทำเอา ก็เลยแบบ เร็วนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ